ก็เพราะว่าผมเกิดมาไม่ได้มีต้นทุนชีวิตเหมือนใครนี่ครับมีแข็งใจกับร่างกายที่พร้อมจะมเผชิญกับโชคชะตาสองแขนสองขาพร้อมสู้กับการปล่อยคว้าหาเงินงานหนักก็สู้ครับงานเบาก็ลุยเหนื่อยก็ไม่เคยท้อหนักก็ไม่เคยถอยสมองสั่งใจใจสั่งกายทําใจให้สบายต่อให้เหนื่อยกายผมก็ทําได้จนมันสำเร็จแล้วครับเขาบอกว่า เพืทักมีไว้พุ่งจนแต่สําหรับความจนก็ต้องทนสู้กันไปนะครับเงินเก็บในบัญชีอาจจะยังไม่มีถึงหมื่นถึงแสนแต่ถ้าว่าสองมือสองแขนผมก็จะทํามันให้ได้และครับตอนนี้มีน้อยแต่ผมก็ไม่เคยไปคอยวัฒนารวยและฟันฝ่าเผื่อโชคชะตาจะหันมาเข้าข้างเราใน